อัปเดต King of Battle ก็มาถึงแล้วนะครับ ผมเห็นว่าเครื่องบินหลายๆเครื่องก็ได้ buff เลย อย่างเช่นพวก เอฟ สี่ ทั้งหลายยกเว้น เอฟ สี่ ซี ก็ได้เรดาร์กัน sight กันแล้วนะครับ น่าจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีระเบิดชนิดใหม่ก็เอาจริงๆก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเองก็มีระเบิดชนิดนี้อยู่แล้ว ก็คือระเบิด เอ พี Bomb นะครับ เอาไว้สำหรับต่อต้านเรือโดยเฉพาะเลย แต่ถึงจะผ่านมาหลายอัปเดตแล้ว โดน buff มาหลายรอบแล้ว ไอ้เครื่องบินลำนี้มันก็ยัง suffer ยังทรมานอยู่ทุก patch นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าทำไม ในอัปเดตล่าสุดนะครับ King of Battle นี่ก็Gaijin ได้มีการ buff F หนึ่งศูนย์ สี่ เจ Starfighter ของญี่ปุ่นมา นั่นก็คือเพิ่มจรวดอากาศสู่อากาศมาให้ Starfighter นะครับ มา สอง ลูก ตอนนี้กลายเป็น หก ลูก ซึ่งมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่เจ้า Starfighter ได้ buff แบบนี้ ในก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ช่วงก่อนอัปเดต Sky Guardian เนี่ย เจ้า Starfighter เนี่ยมันเคยอยู่ สิบจุดเจ็ด เลย แล้วมันก็โดน buff ลงมาให้เหลือ สิบจุดสาม มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยเจ้า F หนึ่งศูนย์ สี่ เจ สักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะเมื่อเทียบกับ F หนึ่งศูนย์ สี่ ตัวอื่นอย่างเช่น F หนึ่งศูนย์ สี่ จี ของเยอรมัน F หนึ่งศูนย์ สี่ เอส ของอิตาลี หรือว่า F หนึ่งศูนย์ สี่ จี ของ จีนก็ตามนะครับ สิ่งเดียวที่ F หนึ่งศูนย์ สี่ เจ ของญี่ปุ่นอ่ะไม่มีเหมือนชาวบ้านนั่นก็คือ ไม่มี counter measure ครับ ไม่มี flare ไม่มี chaff ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ ระเบิดมันก็ไม่มีให้ ballistic computer มันก็ไม่ให้ จรวด pod ก็พกไปได้นิดเดียว แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในช่วงก่อนหน้าที่มันจะได้ เอ็ม ไนน์ พี เนี่ย มันเหมือนใช้ได้แค่ เอ็ม ไนน์ อี ด้วยซ้ำมั้งตอนมันมาแรกๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าโคตรทรมาน ไม่ใช่แค่เรื่องอุปกรณ์ที่มันให้มาแค่อย่างเดียวนะครับ ตัวเครื่องบินเองมันก็เป็นปัญหาครับ คือเจ้า Starfighter เนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นเครื่องบิน Jet Fighter Supersonic แทบจะยุคแรก ๆ เลยนะครับ ที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัท Lockheed Martin ซึ่งในตอนนั้นอ่ะเขาคิดแค่เรื่องความเร็วอย่างเดียว ไม่ได้คิดเรื่องความคล่องแคล่วในการเลี้ยวของมัน เลยออกแบบให้หน้าตามันเหมือนกับดินสอบินได้อย่างเงี้ยครับ แล้วตัวมันก็ยาวปีกมันก็เล็ก วงเลี้ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มึงแทบจะโคจรรอบโลกเลยอะแล้วด้วยเหตุผลอย่างนั้นนะครับ เมื่อมันไปเจอเครื่องบินที่ rate สูงๆขึ้นมาหน่อย อ่ะยกตัวอย่างเลยยิบเอ็ดเงี้ย มันก็สู้ไม่ได้แล้ว แล้วยิ่งช่วงเนี้ยเครื่องบินจีนก็เต็มท้องฟ้ากันไปหมดเลยครับ ทั้ง เอ ห้า เจ แปด หรือว่า เจ เจ็ด อะไรพวกนั้นอ่ะ คุณแทบไม่มีโอกาสต่อสู้กลับเลย และไอการที่คุณไม่มี counter measure อะไรเลยเนี่ย missile ไอ อาร์ หรือไม่ต้องพูดถึง missile เรดาร์เลยนะครับ คุณไม่มีโอกาสที่จะ ป้องกันตัวเองได้เลยนอกจากเลี้ยวอย่างเดียว ซึ่งเครื่องบินมันก็เลี้ยวแทบจะไม่ได้อะแล้วก็ล่าสุดก็มีการ rework ของระบบ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เข้ามาใหม่นะครับ เจ้า F หนึ่งศูนย์ สี่ เจ เนี่ย มันก็โดน downgrade อาร์ ดับเบิลยู อาร์ มันเหมือนกันครับ จากตอนแรกที่มันมีการบอกทิศทางด้วย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มันมีแค่เสียงเตือนอย่างเดียวอะแล้วเสียงเตือนมันก็มีแค่โทนเดียวด้วยอะแต่อย่างน้อยเรดาร์เซตของมันก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างครับ เรดาร์ของมันไม่ค่อย sensitive กับพื้นสักเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นก็มีบางโอกาสที่มันสามารถมองลงแล้วก็เห็นศัตรูแล้วล็อกเป้าได้เหมือนกันครับ และบวกกับที่เรดาร์ของมันบวกกับ เอ็ม ไนน์ พี นี่ก็มีฟีเจอร์ในการ Radar Slaving ได้เหมือนกันครับ และส่วนปืนใหญ่อากาศมันครับ เอ็ม หกสิบ Vulcan ก็เหมือนกับ ที ทู เลยครับ ให้มา เจ็ดร้อยห้าสิบ นัด เป็นปืนที่ดีครับ แล้วก็มันไม่มี ballistic computer ให้ ถ้าให้ผมพูดรวมๆเลยนะครับ เกี่ยวกับ F หนึ่งศูนย์ สี่ เจ Starfighter ของญี่ปุ่นเนี่ย คือมันเป็นเครื่องบินที่มีข้อดีอยู่บ้าง แต่ข้อเสียมันเต็มไปหมดเลยอะฉะนั้นครับถ้าให้สรุปเลยก็คือ คุณไปเล่น Starfighter ของประเทศอื่นดีกว่าครับ อย่างเยอรมันเนี่ยผมแนะนำมาก ส่วน Starfighter ของญี่ปุ่นนี่ก็ข้ามๆไปเถอะครับ ใครบอกว่าเล่นเกมซีรีส์ Dark Souls หรือว่า Elden Ring อะไรพวกนี้มันยากเลยนะครับ อยากให้พวกมึงมาลองเล่นเครื่องบินเหี้ยนี่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิดีโอสั้นๆตัวนี้ ผมคิดว่าอาจจะทำวิดีโอสั้นๆแบบนี้ออกมาเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันทำง่ายดี และมันสามารถที่จะจับประเด็นเล็กๆ ขึ้นมาพูดเป็นหัวข้อหนึ่งในวิดีโอเดียวได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ